เสียงมันปวดขี้เลยชิบหายสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะ Hotdog Gaming ในวันนี้ครับคุณผู้ชมเราก็ผมมาอยู่กันใน Roblox เหมือนเดิมนะครับกับแมป Field Trip 4เป้าหมายในวันนี้นะครับคือผมนั้นอยากจะทำไซส์ควสเว้แล้วก็อยากจะเก็บกู๊ดเอนดิ้งนะครับเพราะว่า เมื่อคลิปก่อนเราครับผมเก็บซีคร e t เอนดิ้งไปแบบงงๆ mm hmm. เดี๋ยวมาวันนี้เราจะมาดูกู o ดเอนดิ้งกันบ้างนะครับส่วนไซ์เควสที่ผมพูดถึงนะครับบางอันเว้มันมีผลต่อเนื้อเรื่องนะครับส่วนบางอันมันก็ไม่มีผลต่อเนื้อเรื่องแต่ว่าทำให้เกมนั้นเล่นได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเว้โดยไซ์เควสแรกที่ผมจะทำนะครับนั่นก็คือบูลีเควส บูลี่เควสอันนี้นะครับมันเป็นเควสของบูลี่เว้ยถ้าเกิดเราทำสำเร็จนะครับเราก็ผมจะได้หนังกระติกมาไล่ยิงซอมบี้ทำให้เกมนั้นง่ายมากขึ้นกว่าเดิมมันกูมีปืนอะนะไซเควสที่2นะครับก็คือ help the scientist นะถือว่าเป็นเควสที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยเพราะว่ามันเป็นการขยายเนื้อเรื่องเว้ยแต่ว่ามันขยายแบบนิดนึงแบบนิดมากๆแบบนิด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 เลยอะ <B ell> นิดจนแบบกูแม่งไม่จำเป็นต้องมีก็ได้มาล้อเล่นล และเขาเนี่ยครับก็อัปเดตเกมพาร์ใหม่ด้วยบูลี่เกมพาร์ตเว้เขาจะบวกเลือดให้เรา50ใช่ไหมแล้วก็บวกไซส์ให้เรา25มาขามว่าไงมาวางว่าถ้าผมซื้อไปแล้วตัวผมจะใหญ่ขึ้นอย่างนั้นเหรอเพราะว่าผมนั้นเป็นบูลี่อันนี้ถือว่าน่าสนใจเอาละครับก่อนที่เรานั้นจะเข้าไปเล่นพร้อมกันเว้ผมนะครับมีเรื่องที่เก็บเอาไว้นานมากและอยากจะบอกคุณผู้ชมเรื่องนี้สําคัญมากเอาหูเข้ามาใกล้ๆอย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วย เย้เข้ามากันแล้วหูกูตัวใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมโอ้ oh my god นี่กูเป็นบูลี่เต็มตัวเลยนะนั่นะ่ะเอาแล้วคุณผู้ชมผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับว่าในวันนี้นั้นผมก็ผมจะไม่ค่อยอ่านพวกเนื้อเรื่องอะไรเนาะเพราะว่ากูนั้นอ่านมาก่อนหน้านี้แล้วไงถ้าคุณผู้ชมอยากดูเนื้อเรื่องให้ไปดูคลิปแรกนะครับส่วนอันนี้เป็นบูลี่ oh. ให้เราไปคุยกับเขาเนะครับ oh. เพื่อเป็นการรับเวสไอ้เพื่อนต้องการสลิงชอ็อตเปล่าวะ เกิจริงๆแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้ทําการบ้านเลยว่ะแล้วก็กูนั้นต้องการการบ้านด้วยแต่ต้องเป็นแบบของคนเกรดดีๆนะเว้ยถ้ามึงหามาได้แล้วเนี่ยกูจะให้สลิงช็อตมึงอะไรประมาณนั้นนะครับโดยเป้าหมายของเคเวสนี้เลยอย่างแรกให้เรานั้นไปหาการบ้านก่อนซึ่งการบ้านถ้าจาไม่ผิดมันจะอยู่ในน,นี้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวโอเคนี่ไงการบ้านเกรด A เลยนะเว้ย<ๆ>เอาจริงๆนะครับคือมันไม่ได้สปอนอยู่ตรงนี้ตลอดนะ บางทีมันก็สปอนแบบอยู่ในโรงอาหารบ้างอยู่ในห้องเรียนบ้างแล้วแต่นะครับแต่ครั้งนี้ผมคิดว่าผมโชคดีนะครับเลยเจอตรงนี้เอาละเอาการบ้านเกรดแบบ A บวกเอาไปให้มันเอาไปให้ชวิงแย่ yeah! เราก็จะได้สลิงช็อตมา wow. Wow. เห็นไหมแลวเราก็จะได้เหรียญตามาด้วยนะครับอันนี้ถือว่าอีพิกมากแต่ว่าผมยังไม่ได้ลองเลยว่า ไอสลิงช็อตอันนี้มันแรงรอ,อเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวตะกี้เกาอี้เกมมิ่ง no no อเอาไปไม่ได้ no เกาอี้เกมมิ่งกูยังไม่ทันเก็บเลยอะโอ้มันก็ทุเลศกูเว้ยส่วนที่เหลือก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมเมื่อเราเล่นตามปกตินั่นแหละแต่เพียงแค่ถ้าเกิดตรงไหนมันมีไซค์เควสนะครับผมก็จะทำโอเคป่ะผมจะไม่อัดทั้งหมดเหมือนรอบที่แล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูเนื้อเรื่องจริงๆบอกอีกรอบหนึ่งย้อนกลับไปดูคลิปก่อนเกาอี้เกมมิ่งเกาอี้เกมมิ่ง โอ้ในที่สุดกูก็ได้ขี่มันสักทีว้าวว้าวนี่เหรอว่าความรู้สึกที่กูได้ขี่เก้าอี้เกมมิ่งโอ้ my god นี่มันสุดยอดมากๆเลยครับเดี๋ยวขอให้เราไปที่คาเฟ่ทูเรียตรงไหนวะอะไรคุณผู้หญิงเห็นเรามีเก้าอี้เกมมิ่งแล้วอยากได้อยากได้ไม่ให้หรอกไงฮะอาจารย์ครับผมไม่ต้องการเก้าอี้แบบนี้้ยผมต้องการเก้าอี้เกมมิ่งเยวนะเอาว่ะคุณผู้ชมจังหวะน,นี้แหละ ผมจะได้เห็นอาจารย์โดนแดกแบบ 4K 60เฟรม HD นะครับว้าวว้าวว้าวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจเย็นกูกำลังดูอาจารย์โดนแดกแบบ 4K 60เฟรมเอาล่ะคุณผู้ชมได้เวลาลองหนังกระติกเลย,เยอยากจะรู้ว่าดาเมจมันจะแรงหรือเปล่าปิงนั่นไงมาละว้าวคุณผู้ชมว้าวอันนี้นี่กูทำดาเมจบ้างหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่กูอยากรู้มากเลย กูว่าปืนฉีดน้ําดีกว่าคือผมเห็นละเวลาเรายิงเส่มันอะดาเมจนั่งเข้าโคตรน้อยอะปืนฉีดน้ําดีกว่ากูพูดจริงแต่มันก็แงแหละเพราะว่ามันเป็นของเติมมาเนาะโอ้โหสุดท้ายแล้วกูเล่นเหลือตัวคนเดียวนะครับและนี่ก็จะเป็นสถานที่ที่เรานั้นจะมารับไซควสอีกเวสหนึ่งครับคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับแต่ว่าเรานั้นยังคุยกับเขาไม่ได้คือเราจะต้องบุกเข้าไปในนี้ก่อนเว บุกปุ๊บขโมยของเสร็จเราถึงจะคุยกับเขาได้อาเปกขโมยของทุกอย่างที่มีในร้านแต่ว่ามีกูนั้นขโมยคนเดียวคุณผู้ชมครับไม่มีใครช่วยกูเลยนะเสร็จปุ๊บนะครับเราจะสามารถคุยกับเขาได้มันจะขึ้นปุ่มตรงนี้ขึ้นมานะครับไอ้พวกนายมาทาอะไรที่นี่เนี่ยเครื่องบินของเรานั้นตกซึ่งมันจะมีไอเลือดติดเชื้อตรงนี้3อันนะครับที่มันหายไปเขาก็ผมจะให้เราหาทั้ง3อันเว้ยพอหา3าอันเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้เราเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปถึงเอนดิ้งที่มันมี2ทางเลือกให้เราเลือกนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอันแรกอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆกันเนาะหลบอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้อันที่2มันจะอยู่ตรงท่อน้ำแบบหนึ่งขอใช้ปืนไล่ยิงไอ้พวกนี้ก่อนใจเย็นนะคุณผีใจเย็นเอออันที่2ออยู่ตรงนี้นะครับให้เรานั้นลงไปด้านล่างตรงนี้เลยซึ่งเขาน่าจะเพิ่มเข้ามาเนาะนี่ มันจะมีที่ให้เราปลากลัวนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงชึบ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 เก็บไปเลยอันนี้อันที่2และให้เราปากลัวกลับเฮ้ยอะไรวะมีผีโอ้ไม่ก็คุณจะตาย stop, stop, stop. s t o p s t ต p อ t ส p โหเลือดเต็มหน้ากูแล้วเนี่ยตายตายตายพริสตาย,ตาย,ตายเอยตอตรงนั้นด้วยตายเสร็จปุ๊บนะครับอันที่สาม ให้เรารีบวิ่งมาตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมเห็นขยะตรงนี้ไหมมันจะมีรูเราสามารถเดินผ่านเข้าไป no เดินผ่านเข้าไปสิโ oh my god คุณผู้ชมกูตัวใหญ่เกินไปกูไม่สามารถเข้าไปตรงนี้ได้โอเคได้แล้วได้แล้ว no วให้เราปากลัวาปากลัว,ลวมึงจะเทเลพอร์ตกูอีกแล้ว no stop ก <Nope. S 1> ูเกียดชีวิตตัวเองโอ้โหมันตัวใหญ่อะ่ะมันไปเอานั้นไม่ได้อะ่ะ ึบตัวมันใหญ่ไปอปีบ้าชึบชึบชึบเก็บเยี่ยมได้มาแล้วสามอันโอ้ oh my god ในที่สุดกูก็ได้มาเฮ้ยเมันลงไม่ได้เกือบหมดเวลาคุณผู้ชมกูนี่ใจหายวาบเลยตัวมันใหญ่กระโดดยากชิบหายลุงยี้็ไม่น่าซื้อเกมพทัทบูลี่เลยเอามึงให้กูโดดไปอีกอ้าว้าวเยี่ยม That is very nice dude I love this game <S <S 1> <S 1> นั่นไงอันนี้คือได้แล้วใช่ไหมเยอะมากในเจอแซมเปิลแล้วพวกเราไม่อยากให้หลอดทดลองพวกนี้ไปตกอยู่ในมือของคนชั่วอ่ะผมอยากจะรู้ไอแซมเปิลพวกนั้นมันเอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะมันเป็นความลับเอาละคุณผ,ผู้ชมครับเนื้อเรื่องเปิดแล้วพวกเราบอกได้แค่ ด็อกเตอร์ซีโร่ต้องการสิ่งนี้เพื่อจุดประสงค์ที่สำคัญโคตรนี่คือสิ่งที่มึงบอกกูแค่นี้นี่แกอย่าไปเสียมารยาสิแดนเอาละ่ะขอให้โชคดีนะพละเมืองผู้สมองใสทั้งหลายอ่าอันนี้คือเวลาทำสำเร็จนะครับมันแม่งจะปลดล็อกคัทซีนนี้เว้ยเอาละคราวนี้เราเลือกกูดเอนดิ้งนะครับเราจะตามโดนัทเดฟไปเว้ยอยู่ใกล้ๆกันไว้ละ แล้วเราก็ทิ้งดัมสเตอร์ไดเวอร์แดนไว้ตรงนี้นะครับโอ้โหถือว่าค่อนข้างที่จะแซดเลยทีเดียวตัวสภาพแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเซฟโซนเหรอวะโอ้ไม่ทุกคนตายโหงหมดแล้วว้าวดูสิเซฟโซนกูว้าว, Zone, ว,าวมันจะกลายเป็นกูตเอนดิ้งได้ยังไงเนี่ยเยี่ยมเลยพวกเราอยู่ที่นี่แต่ทุกคนตายหมดแล้วใช่แล้วมึงพากูมา ที่แบบนี้ได้อย่างไรเอ้เดี๋ยวตรงนั้นเป็นคนเปล่าวะเขาตายเปล่าเอาเขาตายโอ้พระเจ้าดูตรงนั้นสินั่นมันผีอาจารย์ใหญ่เหมือนมีอะไรปักตรงหลังเขาด้วยมันเป็นเอ่อเข็มฉีดยานะครับแล้วใครทดลองเขาวะฉันสามารถใช้เอ่อเจเนอเรเตอร์อันนี้ช็อคเขาได้หมายถึงทําให้เขาสตันนะครับเอาว่ะบอสไฟอู้ว้าอู้วาววผมยิงเขาได้ไหมขอยิงหน่อยครับขอยิงหน่อยอ้าว no อะไรวะเนี่ย แม่งปลาตอปิโดมาโดนกูว้าวว้าว very nice ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวกระโดดหลบปึ๊บกระโดดหลบนี่กระโดดหลบนี่กระโดดหลบนี่แหมอีซี่ว่ะทำไมผมโจมตีเขาไม่ได้เลยวะเอาละครับให้เราไปเปิดปุ่มตรงนี้เอแล้วเขาจะโดนช็อตเราใช้ปืนยิงเขาได้ไหมโอ้โหเขาเกือบตายว้าวเดีวทำไมหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้วะ ว้าวว้าวโอ้โอ,โอ,โอ,โอ้ขอโทษขอโทษผมแค่อยากดูหน้าตาเขาเฉยๆอะ่ะถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะขอลายเซ็นอาจารย์ใหญ่มากเลยครับอาจารย์ใหญ่เท่มากเลยปึบชวิงปึ๊บชวิงชวิงชวิงงหลบได้แม่งโคตรเก่งเลยวะ่ะเอาละพร้อมแล้วคุณผ,ผู้ชมแล้วมันแม่งก็เดินไปอยู่ตำแหน่งตรงนี้เลยเราขอถ่ายรูปกับเขาได้ไหมเออเพื่อนเอออาจารย์ใหญ่เอ <c oughs> โอ,อโทษ เขาอยากได้ปกคลิป n ่โดนช็อตล้โดนช็อตละล้มแล้วคุณผู้ชมยิงยิงไม่มีปืนนี่โคตรอีซี่เลยอะเอะเอะเอเพียงแค่นี้เราจะได้กูตดเอนดิ้งใช่ไหมเราก็ส่งแฟร์ไปนะครับว้าวดูสิเฮลิคอปเตอร์ว้าวดูกูยิงร่วงเลยเฮพวกเราได้รับคำสั่งให้เคลื่อนย้ายคนในซิตี้นี้โอ้ว้าวเดี๋ยวทำไมกูเกาะอยู่ตรงนั้นว้าวโอโอโห ดูไม่จืดเลยกูกูว่ากูน่าจะตายแล้ววันเด็กี่แโอเคครับคุณผู้ชมครับก็นี่ถือว่าเป็นการมาดูไซเควสแล้วก็กูตดเอนดิ้งละกันนะครับถ้าเกิดมันมีอัปเดตเข้ามาใหม่ผมอาจจะกลับมาอัดอีกรอบนึงดูว่าคุณผู้ชมบอกว่าอาทิตย์นี้นะครับตอนวันศุกร์เว้ยเขาจะอัปเดตบอสบวกนิวเอนดิ้งมันบอกวันศุกร์ใช่ไหมครับแล้ววันนี้วันอะไรวันจันทร์เยี่ยมอีกยาวไกลเลย <c oughs>